สวัสดีครับผมชื่อนายวีรพงศ์ บุญประจักษ์ครับเป็นครูประจำชั้นอนุบาล2/4ได้รับมอบหมายในเรื่องของการ ฝึก ทักษะสมอง ของเด็กๆนะครับในหัวข้อที่3ในเรื่องการยืดหยุ่นทางความคิดหรือว่า Shift Cognitive Flexibility นะครับเป็นการฝึกในเรื่องของความยืดหยุ่นทางสมองนะครับแล้วก็ ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเด็กๆจะมีความคิดอย่างไรนะครับ ถึงเมื่อสถานการณ์ที่แตกต่างจากความเป็นจริงที่เด็ก อยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่ง จากหัวข้อนี้นะครับ สถานการณ์กำหนดอยู่ มีว่าให้มีฝนตกนะครับเกิดกรณีฝนตกที่โรงเรียน ในช่วงกลับบ้านเด็กๆไม่มีอุปกรณ์อะไรมาในการป้องกันฝนไม่ว่าจะเป็น เสื้อกันฝนหรือว่าร่มนะครับที่เด็กลืมมาจากบ้านนะครับ เราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ ในหัวข้อนี้คุณครูและก็นักเรียนได้ร่วมกันคิดว่าเราจะต้องทำ เสื้อกันฝนขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วแหละเพื่อที่จะให้พวกเราได้ใส่กลับบ้านนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็จะมาจาก ห้องเรียนของเรานะครับห้องเรียนของเราจะมีถุงพลาสติกนะครับซึ่งคุณครูได้เก็บไว้นะครับจากการที่ไปจ่ายตลาดหรือว่าไปซื้อของต่างๆเก็บไว้นะครับแล้วก็จะเป็น ถุงพลาสติกที่เตรียมไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าเด็กๆจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มลงมือทำเสื้อกันฝนกันนะครับก่อนอื่นจะมาเรียนรู้ว่าอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกขนาดใหญ่พอสมควรนะคุณครูเตรียมไว้3ถุงนะครับมี3ถุง ก้อนที่2นี่ถุงพลาสติกนะครับ ถุงก๊อบแก๊ปที่เตรียมไว้นะครับอันที่3จะเป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์สีต่างๆนะครับโปสเตอร์สีต่างๆสีแดงสีชมพูสีเขียวสีเหลืองนะครับเตรียมไว้อันนี้คุณครูได้เตรียม ตัดตรงนี้ไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อลดความรวดเร็วนะครับ วิธีการทำเราจะเริ่มลงมือแล้วนะครับ นี้เราลอง วางไว้ก่อนนะครับว่า มันจะเป็นตัวแบบนี้ไหมนะครับคุณครูก็มีความรู้สึกว่ามันใหญ่ไปครูจะตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้สีสันนะครับของ เรียงไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงที่เป็นส่วน คอนะครับเพื่อที่จะสามารถ สวมใส่เข้าไปได้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนใส่แขนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสื้อกันฝนที่สามารถใส่นะครับในช่วงของการฝนตกที่เด็กๆลืมเอาชุดกันฝนเสื้อกันฝนหรือว่าเอาร่มมาจากบ้านนะครับครูจะเพิ่มหมวกให้กับเด็กๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของสื่อ ในการพัฒนา สมองนะครับในเรื่องของการคิดยืดหยุ่นนะครับซึ่งเป็นสื่อเกี่ยวกับ เสื้อกันฝนนะครับ หวังว่า สื่อที่นี้จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนานะครับทักษะด้าน EF ให้กับบุคคลทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าตัวนักเรียนนะครับนำไปใช้นะครับแล้วก็สื่อนี้สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้จริงนะครับ คุณครูนะครับ มีความยินดีที่จะนำเสนอสื่อนี้นะครับนำไปใช้ได้นะครับก็สามารถประยุกต์กับห้องเรียนของเราได้นะครับ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับมีคลิปต่อไปหรือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจต่อไปคุณครูจะได้นำ มาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย